ปล่อย นกเข้าป่าปล่อยปลาลงน้ำปลูกต้นไม้ถวายแผ่นดิน ตัวนี้ดีนะพ่อ เอาอย่างนั้นก็เอาสิ ก็ลงเลย <laughs> ก่อนที่เราจะสิ้นชีวิตไปให้มันได้เห็นบ้าง ก็อายุป่านนี้แล้วก็รอไปมากกว่านี้ก็กลัวจะไม่ได้เห็นนะ ก็ว่าปีหนึ่งหรือปีหน้านี่ก็ได้เก็บดีใจพออยู่ได้ละปีสองปีข้างหน้า ปลูกต้นไม้ ไม่รู้ว่าต้นอะไรต้นอะไรก่อนที่เราจะสิ้นชีวิตไปให้มันได้เห็นบ้าง